เสา น้ำท่วมหมด กระจาย
ไม่บ่นแหละ
ระวังเหล็กมา
ทั่วเมฆ ลอยคอ งอ โยเย่ ไม่เอากล้องมา ไม่เอากล้องมาเลย ใช้แล้วกล้องอ่ะ
bye bye หน่อย นี่ bye bye หน่อยเร็ว
ที่หน้านะเว้ย เย็นนะเว้ยมาเย็น ออกเที่ยงคืนถึงนู่นเช้านะเว้ย
หมายถึงไปที่ไหน
อ่า ไม่บอกถ้าอยากรู้ออกจากกลุ่มไป
มีอุบด้วย อะไรอะลูก
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
น้ำท่วมมีมิกด้วยมีมิก
มี